ไอ้เหี้ยกูไม่น่าห้าวเลย
น่ากลัว
สวัสดีครับวันนี้นะครับเรามาถ่ายคลิปกินมาม่ากลางแดดแต่ตอนนี้แดดหุบไปแล้วเหี้ยวันที่กูอยู่บ้านเฉยๆแม่งแดดโคตรร้อนเลยเว้ยก็แบบว่าอยากจะมากินมาม่าเผ็ดกลางแดดแล้ววันนี้กูมาถ่ายนะกูตั้งเป้าถ่ายวันนี้แม่งไม่มีแดดไอสัตว์ไอ้เหี้ยมันมีเรื่องกูแหละมันหาเรื่องกูไอสัตว์แล้ววันนี้มันต้องถ่ายไงเพราะว่าพรุ่งนี้ตากล้องไม่อยู่ไม่มีใครอยู่เลยไงวันนี้เราก็กินกลางอย่างนี้ไปก่อนไม่เป็นไรแต่มันก็ถือว่าร้อนเหมือนกันตอนเนี้ยมันก็ร้อนเหมือนกันแหละมันไม่เท่าไหร่หรอกมันไม่ขนามือกูหรอกมาม่าเผ็ดเราเคยทำไปแล้วครั้งหนึ่งพูดไม่ค่อยถูกกูไม่เคยกินเผ็ดขนาดนี้มาก่อนเลย แต่อันนี้มันเป็นแบบรีเมคเป็นภาครีเมคนะทุกคนนะเป็นภาครีเมคอาจจะดีกว่าเมื่อก่อนเยอะคือกูมีทุกอย่างแล้วตอนนี้ที่อยู่ในกำมือกูทั้งกล้องทั้งไมค์ทั้ง มันอยู่ในมือกูหมดแล้วตอนนี้เดี๋ยวต้มก่อนเดี๋ยวกูต้องต้มมาม่าก่อนไอสัตว์มึงคอยดูไอ้เหี้ยกูจะกินให้มึงดูกูโคตรโมโหแดดเลยตอนกูอยู่บ้านเฉยๆแม่งร้อนชิบหายเลยใช่ป่ะกูนั่งอยู่อะพัดลมเอาไม่ลงอะพัดลมช่วยอะไรกูไม่ได้อะแล้วแม่งร้อนกว่าเดิมด้วยไอสัตว์แล้วพอกูจะมาถ่ายคลิปแม่งแดดไม่ออกไอ้เหี้ยมึงแม่งไอสัตว์นั่นจริงมึงออกมาดิแดดไอ้เหี้ยมึงออกมาดิสัตว์มึงตกมาเลยแดดไอ้เหี้ยฝนนะตกมาดิไอ้เหี้ยเฮ้ยต้มมาม่าดิกูกินตรงนี้แหละไอ้สัตว์ไม่มีแดดก็ช่างแม่งเลยบ้านใครกูเผาแม่งเลยเหี้ยลมไม่ดีแล้วมึงรู้จัก Woodstock 99 ป่ะ
Force. Like, these are my people now, and we're gonna go crazy.
เชียร์เนี่ยตึงเนี่ยเดี๋ยวกูเผาแม่งเลยไฟมาดิรู้จัก Woodstock 99 ป่ะไอสัตว์เทศกาลดนตรีสุดปังปีนาศไอสัตว์ที่มันลากขยะมาเผาอ่ะแล้วก็เผาเวทีอ่ะเนี่ยไล่มันตรงเนี้ยเดี๋ยวกูเผาเลยเนี่ยของใครไม่รู้เนี่ยเรากูเผาแน่ตรงเนี้ยเดี๋ยวอารมณ์ไม่ดีอยู่นะตรงนี้ก็ต้องเผากล้วยเนี่ยกูเผาหมดอ่ะมันจะได้ร้อนๆไงพอแบบมันร้อนแล้วใช่ไหมพอมันร้อนมันก็จะทำให้เราแบบว่ามีความฮึกเหิม ฮึกเหิมเรากินมาม่าเข้าไปพอกินมาม่าเข้าไปเราก็จะมีความคึก กูว่าถ้ากูเผ็ดนี่กูต้องเผาทุกอย่างแน่ไปเฮ้ยไปเตรียมมาม่ากินด้วยสัตว์หิวเลย เรียบร้อยเอาแบบว่า skill เท่ๆเลยนะจุ้ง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 อย่างนี้เลยโอเคป่ะมันขนามือกูหรอกกูกินเผ็ดไม่ได้นะมึงรู้ป่ะชีวิตกูกินเผ็ดก็ดูกูสั่งอะไรกูไม่เคยกินเผ็ดเลยนะเว้ยเฮียมึงดูดิมึงดูแม่แห่งแดดก็ไม่มีไอสัตว์กูก็ต้องมานั่งกินอย่างเงี้ยเฮียมันก็ไปกินแค่กินมาม่าเผ็ดธรรมดาดิที่มันต้องแซ่ไปแล้ว มึงว่ามันเอากูลงไหมรอบที่แล้วว่ามันเอาไม่ลงนะทุกคนเผ็ดจริง
ลงรอบที่แล้ว
ไม่ลงไม่ลงแต่นั้นนะกระจอกจัดเลยไปกินมันหอมมันน่ากินนะเว้ยจริงๆอะกูทำเป็นเล่นไปนะ ไอ้เหี้ยแม่งเชี่ยแม่งเฮ้ยเตรียมไฟไว้ดีนะกูเผ็ดจัดเลยกูจะเผาให้มึงถ้ากูเผ็ดแล้วกูแบบว่าคุมตัวเองไม่ได้ขึ้นมาทำไงวะ
เลย
เฮ้ยกูไม่กินน้ำเว้ยไอ้เหี้ยไอ้พวกกินมาม่าเผ็ดแล้วกินน้ำพวกกระจอกไอ้สัตว์ดมดมดูไม่ขนามือกูล็อกเคเนี่ยพวกกระจอกว่ะเหี้ย
หมดยังนะ
ยัง ไม่เห็นเผ็ดเลยวะ
<laughs> ซีดมันนะ
ไม่เผ็ดไม่เผ็ด
หน้าแดงปะ หน้ากูปะ
ไม่ใช่เมื่อกี้กูคำรามไม่ใช่กูไม่ได้เผ็ด แม่งเอ้ย ห้ามกินน้ำใช่ไหม เฮ้ย เอาไง ไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ย
ไม่ไหวจริงไอ้เหี้ยเอ้ย ไอ้เหี้ยไอ้พวกกินมาม่าเผ็ดแล้วกินน้ำพวกกระจอกไอ้สัส ไอ้เหี้ยไม่น่าห้าวเลยไอ้เหี้ยกูไม่น่าห้าวเลย ไอ้ เหี้ยไม่ไหวแล้ว ไอ้เหี้ยกูวิ่งไปไหนวะไอ้สัตว์ กลับไป ไอ้เหี้ยเผ็ดชิบหายเลย
เผ็ดจริงเลย
โอ้ยเหี้ยกูไม่ได้กินนานเลย ถ้าเกิดชอบใจคลิปแบบนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ผมด้วยนะครับเพราะว่าเผ็ดไอ้เหี้ยเผ็ดแล้ว เอ้ยแม่งเอ้ยทำไมกูอ่อนแอจังวะกูกินไปแล้วกูคึกเลยไปแก โอเคครับไว้เจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับผมไปแล้วกลับบ้านดีกว่าไปนอนได้เหี้ยฝนก็จะตกไอ้สัตว์แม่ง